ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q คันนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ เกียร์อัตโนมัติ ABS airbag คู่ เบาะหนัง สาม แถว กระจกไฟฟ้า เครื่องดีเกียร์ดี สีมีรอยตามอายุการใช้งาน ไม่แน่ใจว่าฝากระโปรงนี่ด่างไหมนะครับ หรือว่าเงาต้นไม้ อันนี้ต้องไปดูตัวจริงนะครับ รถบ้านๆไม่เคยติดแก๊ส ไม่ชน ไม่ผุ ไม่น้ำท่วม ใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกเจ็ด ขายเงินสดตามสภาพก่อนเก็บงาน เก็บงานอะไรบ้างนี่ต้องลองสอบถามจากเจ้าของโดยตรงนะครับ รถอยู่ถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว